สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้นะคะ วันนี้เอาบอนสีมาอวดค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะอวดในนามของกวนอิมหรือว่าสหัสเดชะนะคะ เพราะว่า กำลังสับสนอยู่ค่ะ ที่แรกได้มาในนามของกวนอิมนะคะ แต่ไป ดูใบ ดูก้าน ก็ยังงงๆอยู่นะคะว่าตกลงเขาเป็นกวนอิมหรือสหัสนะคะ แต่ว่าดูรูปทรงใบเนี่ยเหมือนกวนอิมนะคะ เพราะว่ามีความยาว พลิ้วแล้วก็ขาวนะคะ แล้วกวนอิมก้านเขาจะเขียวเนาะ แต่ทีนี้มันมีจุดสีน้ำ มีสะดือนะคะ สะดือแดง บางใบมันมีสะดือแดงนะคะ อย่างตัวนี้ สะดือแดง แล้วก็มีความเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะคะ ใบนี้จะเหมือนกับใบสหัสเดชะนะคะ แดง สะดือแดง สามเหลี่ยมด้านเท่า แล้วก็ไม่ค่อยขาวมากนะคะ อาจจะเพราะมันเป็นใบอ่อนอยู่ก็ได้นะคะ แล้วก้าน พอดีเขาบอกว่าถ้าเป็นสหัสเดชะก้านมันจะมีสะพานดำนะคะ อยู่ตรง ก้านตัวนี้มันมีนะคะ แกะมาเนี่ย มีเส้นสีดำอยู่ตรงขอบนะคะ ก็คือไม่ออกเขียวมากนะคะ ในขณะที่บางก้านมันจะเขียว นะคะ เดี๋ยวเอาให้ผู้รู้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นกระถางฟอร์มใหญ่มากค่ะ กระถางนี้มี3ต้นหลัก มี4ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็1 2 3มีเบบีอีก3ต้นนะคะ ไม่เบบีหรอกต้นน้อยๆอีก3ต้น6 7ต้นนะคะสำหรับกอนี้นะคะ เป็น เรียกกวนอิมแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวเกิดไม่ใช่สหัสเดชะจะหน้าแตกนะคะ เป็นบอนสีขาวที่หลงไหลมากนะคะ เพราะว่าชอบใบเขา นะคะ ใบเขาได้มา 3-4 กระถางด้วยกันนะคะ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะ ใบใหญ่มาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอกลับกล้องก่อน เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบจะใหญ่มากค่ะ เทียบกับมือนะคะ ใหญ่กว่ามืออีกนะคะ มันหนาแข็งแรง หนาเหมือนใบกวนอิม แต่ว่ามันมีความ มีสะดือแดง ซึ่งสะดือแดงนี่มันก็จะเป็นได้ทั้งกวนอิมก็จะมีทั้งสะดือแดงแล้วก็ไม่มีสะดือแดงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสหัสจะมีแดงทุกต้นนะคะ น่าจะกวนอิมแหละเนาะ เพราะว่าใบเขาพลิ้วนะคะ อย่างสหัสที่เคยมีอยู่ต้นหนึ่งในวิมานไม้นะคะ เขาจะเป็นใบสั้นๆ ป้อมๆนะ มันจะออกเหมือนกับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามากกว่านะคะ แต่อันในขณะที่ตัวนี้มันจะยาวพลิ้ว น่าจะเป็นกวนอิม แต่ว่าคนขายเขาบอกว่าเป็นสหัสนะคะ เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เป็น คนที่บ้านขายให้ นะ เห็นไหม เราจะหันมันให้ดูนะคะ นี่นะคะ ใบใหญ่ ใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามือ สองมือรวมกันเลยนะคะ เพื่อนๆว่ามันเป็นกวนอิมหรือสหัสนะคะ ช่วยดูหน่อย ตัวนี้ได้มากระถางใหญ่มากเลยค่ะ ตอนนี้วันๆก็เลยไม่เป็นอันทำอะไรนะคะ ส่องดูว่า ตกลงมันเป็นกวนอิมหรือว่าเป็นสหัสเดชะนะคะ งงมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆแยกออกก็ช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่ากลุ่มนี้เป็นต้นไหนนะคะ จริงๆต้นที่เก็บไว้หน้าบ้านแยกออกนะคะ เพราะว่ามันจะมีลักษณะที่ชัดเจนมาก กวนอิมก็คือกวนอิม สหัสก็คือสหัสนะคะ เพราะว่า ตัวที่เป็นกวนอิมใบเขาจะหนาแล้วก็เรียวยาวขาวสะอาดนะคะ ส่วนสหัสเขาจะออกขาวแกมเขียวนิดๆ แล้วก็มีความเป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ แต่ว่าโซนที่ได้มาใหม่เนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนนะคะ ได้มาสี่กระถางนะคะ แต่ก็ตีเป็นกวนอิมก่อนนะคะ แต่ก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับสหัสนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็วันนั้นเป็นอันทำอะไรนะคะ ส่องดูพยายามเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบจากหลายตำราจากหลายที่เพื่อนๆเขาทำ YouTube นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ของ นักเลงบอนช่องต่างๆนะคะ ก็พยายามแยกอยู่นะ โอเคค่ะ ถ้าใครแยกออกก็ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่าตกลงมันเป็นกวนอิมหรือสหัสนะคะ พวกกลุ่มนี้เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกรอบนึงก่อนที่จะปิดคลิปไปนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชมกันก่อนปิดคลิปนะคะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย